ไททัน ดาวบริวารดวงที่ใหญ่ที่สุดของดาวเสาร์ และเป็นดาวเพียงดวงเดียวต่อจากโลกที่มีการยืนยันแล้วว่าพบมหาสมุทรและของเหลวบนพื้นผิวของดาว นอกจากนี้ยังพบว่าดาวมีชั้นบรรยากาศที่หนาแน่นมากๆ ทำให้กรองรังสีจากดวงอาทิตย์ได้มากพอๆกับโลกของเราเลย สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Podcast เดี๋ยวเล่าให้ฟังจากทางช่องดาวลูกเป็ด ก่อนไปชมกันฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่องดาวลูกเป็ดด้วย และที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างพูดคุยกับเป็ดได้ หรือใครใจดีอยากจะสนับสนุนช่องดาวลูกเป็ด ให้ผลิตคอนเทนต์ดีๆมานำเสนอ สามารถสมัครเป็นประชากรช่องดาวลูกเป็ดได้ ที่ปุ่มสมัครสมาชิก เริ่มต้นเพียงเดือนละ ห้าสิบบาท หรือกดปุ่มขอบคุณใต้คลิปวิดีโอ มาเป็นพลเมืองดาวลูกเป็ดกันเยอะๆนะครับ ดวงจันทร์ไททัน คือดาวบริวารที่ใหญ่ที่สุดของดาวเสาร์ โดยมีระยะห่างจากดาวเสาร์เป็นลำดับที่ ยี่สิบ จากจำนวนดวงจันทร์ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ดวงที่โคจรรอบดาว เป็นดาวบริวารดวงเดียวที่เป็นที่ทราบกันดีว่ามีชั้นบรรยากาศที่หนาแน่น และเป็นวัตถุเพียงชนิดเดียวนอกโลกที่มีการค้นพบว่ามีร่องรอยของน้ำอยู่บนดาว ไททันมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางกว่าดาวบริวารของโลกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และมีมวลมากกว่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นดาวบริวารที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองในระบบสุริยะ รองจากดาวบริวารแกนิมิสของดาวพฤหัสบดี และอีกเรื่องที่ดาวไททันมีและทำให้เราเกิดความสนใจเพิ่มมากขึ้น นั่นคือไททันมีขนาดใหญ่กว่าดาวเคราะห์ที่เล็กที่สุด นั่นคือดาวพุธ แต่ถึงแม้ว่าจะมีมวลน้อยกว่าดาวพุธเพียงครึ่งหนึ่งก็ตาม เหตุผลตามหลักการที่เรียกการจัดลำดับดาวง่ายๆก็คือ ถึงแม้ว่าดาวไททันจะใหญ่กว่าดาวพุธ แต่ไททันดันไม่ได้โคจรรอบดวงอาทิตย์โดยตรงเหมือนดาวพุธ ทำให้ไททันจึงไม่ใช่ดาวเคราะห์ แต่กลายเป็นดาวบริวารของดาวเสาร์แทน เนื่องจากถูกดาวเสาร์ดึงดูดไว้นั่นเองครับ นับตั้งแต่การค้นพบดาวเสาร์ที่ผ่านมา ซึ่งถูกพบครั้งแรกโดยกาลิเลโอ โดยในสมัยนั้นเขาได้สังเกตเห็นดาวเสาร์เป็นวัตถุสามชิ้นต่อกัน ต่อมาไฮเกน ก็ได้ใช้กล้องโทรทัศน์ที่ดีกว่ากาลิเลโอ ส่องสำรวจดาวเสาร์อีกครั้ง จึงได้พบว่าวัตถุสามชิ้นที่กาลิเลโอกล่าวถึงนั้น คือตัวดาวเสาร์และวงแหวนของมันนั่นเอง โดยทั่วไปเราอาจจะนึกว่าดาวเสาร์เป็นดาวเคราะห์ดวงเดียวที่มีวงแหวน แต่ที่จริงแล้วดาวเคราะห์ยักษ์ทุกดวงมีวงแหวนล้อมรอบ แต่ดาวเสาร์มีวงแหวนที่ใหญ่กว่าดาวอื่นๆมาก ดาวเสาร์มีดวงจันทร์ทั้งหมดที่ค้นพบ อ้างอิงข้อมูลจากสหพันธ์ดาราศาสตร์นานาชาติหรือ ไอ เอ ยู ดาวเสาร์มีดวงจันทร์บริวารทั้งสิ้นแล้วที่ค้นพบจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ดวง โดยมีดาวบริวารที่ใหญ่ที่สุดชื่อไททัน นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าสภาพของไททันคล้ายคลึงกับโลกของเราเมื่อในอดีตเป็นอย่างมาก และในอนาคตอันไกล นับพันล้านปี ดาวดวงนี้อาจจะเปลี่ยนสภาพให้เอื้อต่อสิ่งมีชีวิตก็ได้ การค้นพบดาวไททันในครั้งแรก และผู้คนได้รู้ว่าไททันเป็นดาวบริวารดวงแรกของดาวเสาร์ หลังจากที่ถูกค้นพบเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า โดยคริสเตียน เอลคินส์ นักดาราศาสตร์ชาวดัตช์ เราคาดการณ์ว่าไททันประกอบไปด้วยน้ำ น้ำแข็ง และหินเป็นหลัก ด้วยความหนาแน่นของชั้นบรรยากาศของดาวไททัน ทำให้เราไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับพื้นผิวของมันมากนัก จนกระทั่งยานอวกาศแคสซินีได้เดินทางไปถึงในปีคริสตศักราช สองพันสี่ ซึ่งภารกิจนี้เป็นความร่วมมือระหว่างนาซา องค์การอวกาศยุโรป และองค์การอวกาศอิตาลี เพื่อส่งยานไปศึกษาดาวเสาร์และระบบดาวเสาร์ทั้งหมด อันรวมถึงวงแหวนดาวเสาร์ และดาวบริวารทุกดวง ที่ทำให้เราได้ข้อมูลของไททันเพิ่มเติมมาศึกษามากขึ้น จากการสำรวจดาวไททัน ทำให้เรามีการค้นพบทะเลสาบไฮโดรคาร์บอนเหลว บริเวณขั้วของดาวโดยดาวเทียม ลักษณะของพื้นผิวทางธรณีวิทยา คือถือว่ายังค่อนข้างใหม่ ถึงแม้ว่าจะประกอบไปด้วยภูเขาและภูเขาไฟน้ำแข็งก็ตาม ชั้นบรรยากาศของดาวไททันประกอบไปด้วยไนโตรเจนส่วนใหญ่ สภาพอากาศจะมีเมฆ มีเทน และอีเทน ลมและฝน ซึ่งทำให้เกิดสภาพผิวที่มีลักษณะคล้ายกับโลกของเรา เช่น ทะเลทราย และแนวชายฝั่ง อีกทั้งยังรวมไปถึงพื้นดินแข็งที่สามารถยืนได้บนดาว ทำให้ธรณีวิทยาคล้ายคลึงกับโลกของเราเป็นอย่างมาก ต่างจากโลกของเราคือของเหลวที่อยู่บนพื้นผิวของดาวนั้นไม่ใช่น้ำ และมนุษย์ยังไม่สามารถหายใจบนดาวดวงนี้ได้โดยไม่มีชุดอวกาศ โดยชั้นบรรยากาศที่หนาแน่นมากๆของดาวไททัน สมมุติว่าของเหลวบนดาวนั้นคือน้ำ และมีปริมาณออกซิเจนในชั้นบรรยากาศ แน่นอนว่ามนุษย์จะสามารถยืนบนดาวดวงนี้โดยไม่ต้องสวมชุดอวกาศเลย เนื่องจากชั้นบรรยากาศที่หนาแน่นมากๆ ช่วยป้องกันรังสีจากดวงอาทิตย์ได้ดีพอสมควรเลยครับ ในวันที่ หก กันยายน สองพันยี่สิบสาม ข่าวสารจากวงการดาราศาสตร์ทั่วโลกได้เปิดเผยแผนที่ทางธรณีวิทยาของดาวไททันชิ้นใหม่ที่ละเอียดกว่าเดิมหลายเท่า โดยแผนที่ธรณีวิทยาฉบับใหม่นี้แสดงให้เห็นว่า ภูมิประเทศของดาวไททันมีโอกาสที่จะเกิดกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยา แบบเดียวกับที่เกิดขึ้นบนโลกของเราก่อนที่จะมีสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้น ทำให้ณตอนนี้ นาซาเตรียมส่งโดรน Dragonfly เพื่อส่งไปสำรวจหาข้อมูลที่จะสามารถตอบได้ถึงข้อบ่งชี้และต้นกำเนิดของสิ่งมีชีวิตได้ เพราะไททันเป็นดวงจันทร์เพียงดวงเดียวในระบบสุริยะที่มีชั้นบรรยากาศคล้ายคลึงกับโลกของเรา ต่างไปจากดาวอังคาร ซึ่งชั้นบรรยากาศเบาบางจนแทบจะไม่มีหลงเหลืออยู่บนดาวเลย ปัจจุบันนักดาราศาสตร์จากสหพันธ์ดาราศาสตร์นานาชาติหรือ ไอ เอ ยู ได้มีการค้นพบดวงจันทร์บริวารของดาวเสาร์มากถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ดวง ซึ่งมากที่สุดในระบบสุริยะ และก็มีดวงจันทร์บริวารประมาณ สามถึงสี่ ดวงที่นักดาราศาสตร์จับตา คือดวงจันทร์หรือดาวไททัน ซึ่งเป็นดาวบริวารขนาดใหญ่ที่สุดของดาวเสาร์ มีขนาดเล็กกว่าโลกประมาณครึ่งหนึ่ง แต่มีขนาดใหญ่กว่าดวงจันทร์ของโลกราว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และมีสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมือนใครในระบบสุริยะจักรวาล ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าไททันจะสามารถเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาจนแปรสภาพให้เอื้อต่อสิ่งมีชีวิตได้หรือไม่ แน่นอนว่าภาพรวมของดาวรวมทั้งกระบวนการต่างๆที่ดาวกำลังวิวัฒนาการนั้นล้วนแล้วแต่ตรงหรืออย่างน้อยก็ใกล้เคียงกับการกำเนิดโลกของเราเป็นอย่างมาก ย้อนกลับไปเมื่อ สี่พัน ล้านปีก่อน โลกไม่มีสิ่งมีชีวิตเลยแม้แต่ชนิดเดียว โลกเกิดขึ้นมาราว สี่พันห้าร้อย ล้านปีได้แล้ว เราเพิ่งจะเริ่มมีสิ่งมีชีวิตกำเนิดขึ้นมาย้อนหลังได้เพียง ห้าร้อย ล้านปีเท่านั้น ซึ่งหมายความว่าในช่วงชีวิตของดาวดวงนี้ ราวๆ สี่พัน ล้านปีนั้น เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยา กลับไปกลับมานับไม่ถ้วน จนในที่สุด จิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายก็ได้ต่อสำเร็จ กำเนิดสิ่งมีชีวิตแรกของโลกนั่นคือจุลินทรีย์ ไม่แน่ว่าดาวไททัน ดาวบริวารของดาวเสาร์ดวงนี้ อาจจะกำลังแปลสภาพกลับไปกลับมา จนในที่สุดอาจจะต่อจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายสำเร็จ และสร้างปาฏิหาริย์อีกครั้งในระบบสุริยะ คือกำเนิดสิ่งมีชีวิตในอนาคตก็เป็นได้
ในตอนนี้ช่องดาวลูกเป็ดสามารถเปิดให้คุณผู้ฟังสนับสนุนด้วยการกดสมัครสมาชิก เริ่มต้นเพียงเดือนละ ห้าสิบ บาท หรือกดปุ่มขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอของเรา หรือคุณผู้ชมสามารถสนับสนุนได้ที่ คิว อาร์ Code บนหน้าจอ เพื่อสนับสนุนเป็นกำลังใจในการผลิตเนื้อหาสาระดีๆมาให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สำหรับคลิปหน้าจะมีเนื้อหาสาระอะไรมานำเสนอให้ทุกคนได้ฟังกัน อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ